สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราเพาะ ผักหวานเม็ดผักหวานนะคะ เพาะเสร็จแล้วเราก็จะ รากก็จะออกนะคะ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันงอกทุกต้นแล้วนะคะงอกทุกต้นแล้ว ดึงมาดูนะคะนี่นะคะ อันนี้ สงสัยตาทำเอางัดขึ้นมาดูอันนี้ <laughs> นั่นลงมาได้ ลงมาได้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นะคะ รากใหญ่มากเลยทุกต้นเลยนะคะ ได้100%เลยของยายาเกือบ100เลยเพราะว่าของยายาเนี่ย นะคะนาวแล้วนะคะ นานแล้ว
หากมันหัน
ขาหักมัน เพราะว่าไอ้
หากเน่า
มันใหม่นะเอามาจากต้นวันเดียวเราก็ทำเลยมันก็เลยใหม่นะคะนี่รากนะคะ มีทุกต้นนะคะงอกทุกต้นแล้วนะคะ ของยายา อันนี้ ยายาอันยายาจ้ำเจ้าเสียนเอาในเจ้ารดน้ำกันเด้อมันจังดึงง่าย นะคะ
เอาอันนั้นเอาป๊อกกี้มาสีดสีดสีดเอา
ซีดเอาบ่ งอก100%นะคะนี่ดูจับดูนะคะจับดูเนี่ยมีงอกหมดเลยโอ้155ต้นนะคะ ของยายาเนี่ย เอาไปทำ
ซื้อยัง
สุดยอดมากเลย
ซื้อยัง
มาดูอีกนะคะ
โอ้ยอยู่น้ำมันอยู่น้ำไอทิพย์นั่นเด็กต้นละ20 บาท
ดูอีกดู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  อุ้ย ตายแล้วตายแล้วดู อุ้ย ค่อยๆดึงนะคะ ข้อควรระวังก็คือค่อยๆดึงนะคะ
พอดีจังว่าเขาเอามาเฮ็ดงามงามในต้น
ต้อง เทออกแล้วล่ะยายมันอันตรายแล้วนี่ต้องค่อยๆดึงเพราะว่ามันรากมันยาวแล้ว เราก็ต้องมันประมาณ10 วันก็น่าจะได้อยู่แต่อันนี้มันหลายวันแล้ว
แสดงว่าต้องเอาไปเราไปเพาะใส่ถุงดำแม่นบ่บัดนี้
2 อาทิตย์ ก็เอาลงเลยค่ะ เอาลงเลย ตอกใส่พื้นดินแล้วค่ะ ตอกใส่พื้นดินนะคะ แล้วก็เอาเหล็ก4 หุนนะคะ ตอกแล้วก็เอานี้ใส่นะคะ นี่มาดูก่อนนะคะ
ว่าแม่น
กินเลยกินเลย เด็ดเอาเลย
ว่าแม่นอันเอาเพาะใส่ถุง
ดูนะคะดูราก แข็งแรงมากนะคะ
เอาต้นยังไงล่ะเพิ่นลง
นี่นะคะยาว ให้ยายาเอาไปทำต่อนะคะ เอาไปดำเนินการต่อ
มื้อนี้ก็สินอนเว้นมันตัว วันจันทร์วันจันทร์
นะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ
วันจันทร์ยังอยู่
งอก 100%นะคะ อันนี้นะคะทุกคน
วันจันทร์ได้ไปโรงเรียน
สามารถทำได้นะคะ ทุกคนทำได้เลย ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามช่องครูทศด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ผักหวานป่านะคะ ผักหวานป่า เราก็จะเอาไปตอกใส่นะคะ เดี๋ยวก็มีคลิปอยู่นะคะ เดี๋ยวจะชวนคุณทศพลไปตอกเป็นคลิปที่สองทำเมื่อ4 ปีที่แล้วนะคะ แต่จะทำ ให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องครูทศพลด้วยนะคะ